เป็นคนที่ชอบรับติ๊บที่สุดแต่ว่าเวลาเอามาชอบเอามาตอนท่อนสูงพอดีแล้วมันจะก้มไม่ได้ ขอบคุณค่ะอะไรนะคะน้องติ๊ก ก็ไม่ใช่เหรอน้องติ๊ก อืมน้องติ๊กที่นี่เขาขายด้วยเหรอน้องติ๊ก กินกินมังคุดน่ะ เนาะ ขอบคุณค่ะอืม ขอโซดาได้ไหม รู้สึกเหมือนกินเพียวเข้าไปนะ แหละเรียกน้องทีกินใหญ่เลยขอบคุณค่ะโอ้โหขอบคุณค่ะมาเป็นพัดโอ้ย พี่เดี๋ยวไม่ไว้ให้เพลงอื่นบ้างเลยค่ะขอบคุณค่ะโอ้โห ทีเดียวเหรอคะ แล้วอันอื่นเขาไม่มีตังค์แล้วเหรอคะ หมดหมดแค่นี้เหรอคะ อ๋อหมดแค่นี้โอ้ โอ้โอ้ตายแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้ร้องเพลงแบบที่ พี่พี่นุชไปไหนแล้วนะ อ๋อพี่นุชอยากให้ร้องนะคะก็ขอบคุณมากมีฝ่ายทำ เอ็ม วี ด้วยนะคะ เป่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งนะคะตอนนี้ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวพอได้ฟังเพลงต่อต่อไปนะคะเดี๋ยวให้แม็กนะเป็นหน้าที่แม็กมากแล้วกันนะคะ ช้าตลอดนะคะ